สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมือนี้มาอัปเดตบอสบอยนะครับน้องพลอยน้องเพชรเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยบอสบอยนะครับเพิ่งลงเครื่องในช่วงเช้าแล้วก็เดินทางนะครับเดินทางมาบ้านอยู่ขอนแก่นเพื่อที่สิมาหาลูกสาวคิดฮอดลูกสาวหลายหลายนะครับก็ต้องมาแวะมาหาลูกสาวก่อนที่บอสบอยสิบอกว่าก็สิมีงานนะครับงานประชุม อยู่ขอนแก่นแล้วก็สิเดินทางกลับมาที่จังหวัดมหาสารคามเพราะว่ามื้ออื่นมีปฐมนิเทศสำหรับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยดังนั้นไปเบิ่งความน่ารักบอสบอยหลังจากที่พ่อลูกสาวนะครับเป็นแบบใดนะครับ
จะเอ โอ้โห เอาทำไมอ่ะเอ้ย จะเอ อุ้ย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 คิดถึงจังเลยมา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  เออ คิดถึงไหมคะ จะเอก่อนจะเอจะเอ จะยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสวยหน่อยค่ะ โอ้ยคนนั้นทำไมวิ่งหนี มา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  อ่ะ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  ลีลาลีลาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมา มาไหนมาไหน เนี่ยอันนี้ครับ มานี่เลย อ่ะเอ้ย มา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  โอเคสวัสดีจ้าก่อน คิดถึงไหม พ่อคิดฮอดแท้ ไปเรียกพลอยเรียกพี่พลอยมา คิดฮอดแท้ มา คิดฮอดแท้ คนจ่วย คิดถึงไหมคะ ไปไหน ไปไหน เป็นเขินนะเขินเขิน ไปไหน ขึ้นบนบ้านเหรอ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน เอ้ย มิตรดาราเด่นมือนี่มาน่ะมาน่ะ ครับ ครับ ครับผมครับ ครับ
ให้จูงไปใส่ไปใส่ถามเลย
ป้าป้า ป้าป้า
มันไม่หวังสิอยู่ไปไปใส่
ป้าป้า
ไก่
อืม อืมเย้ ยิ้มพอ
จุ่มแขน
ยิ้มพอไม่เกิดว่าอะไรเขิน
อันสิไปใส่
เขิน
ถามเนี่ยโอ้
เออพ่ออุ้มสองคนเออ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 พี่น้องเบิ้งมันเขิน
หมุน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 
เขินเขินเอาลมนี่น่ะ
กอดขาเลยป่ะนี่กอดขาพ่อเลย
กอดกอดกอดดีไหม
กอดเอิบ
อืม
โอ้ยมีแต่ดารา
<laughs> มีแต่ด่าละ จะ กอดกอดกอด เออเอ้ย
เขาอยากเขาว่าไปนี่
ย่าอยู่ใส่
เอาไปหาหมอดิ
เอาไปแต่เศร้าแต่โอ้มันสิไปจอเลือด ย่าไปจอเลือดวันนี้ย่ามาตรวจเลือดจ้า จ้า ย่า
จ้า
ฮะ ฮะ อืม
โอ้สวดมนต์พ่อสวดมนต์ปาก
สวดมนต์อ่ะสวดมนต์
เอา เฮ็ดให้เบิ่ง เอาสวดมนต์ไหมสวดมนต์ไหม
เอาสวดมนต์
เอาสวดมนต์ก่อนสวดมนต์ให้พ่อเบิ่งกัน
สวดมนต์แล้ว
เฮ็ดคือว่าหันไหม
สวดมนต์
อ๋ออันนี้ก็อากอากอากนี่
ไปนะนะ
อากอาก
ดีใจนำบอสบอยได้เห็นหน้าลูกสาวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ห่างแน่2 มื้อ 3 มื้อก็คิดฮอดลูกสาวแล้วล่ะ ลูกสาวก็เริ่มนะครับน้องพลอยน้องเพชรก็เริ่มที่สิคิดถึงบอสบอยซอแอนแล้ว มันเป็นความผูกพันนะครับที่มันชัดเจน ผู้ใดเคยมีครอบครัวมีลูกก็สิเข้าใจจังแอดมินนี่ก็มีลูกคือกันก็เข้าใจคือกัน แล้วก็วัยกำลังซ้ำเนี่ยนะครับกำลังน่าฮัก โอ้ยกำลังคิดฮอดคิดถึงกัน สำหรับความฮักของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ เข้าใจคนที่บ่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ก็อาจสิบ่ทันได้ลึกซึ้งปานใดนะครับบ่ทันได้ผ่านประสบการณ์แบบ บอสบอยซอแอนในช่วงนี้นะครับเบิ่งแล้วก็น่ารักน่ารักเอ้าเดี๋ยวมีอีหยังก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกันอีกอย่างแน่นอนกดติดตามไว้กดติดตามไว้